เที่ยวสุโขทัย รับอรุณให้อุ่นสุข สุโขทัย จังหวัดที่มีพลังดีๆ ดิน น้ำ ลม ไฟ ครบถ้วน อุทยานประวัติศาสตร์ มรดกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย นบพระใหญ่พระพุทธพิสุทธิ์ศรี เชิญกราบการบูชา เสริมบารมี ให้เปรมปีสุขสันต์ทุกวันคืน พระอาจนะหนักแน่นมั่นคง รับพลังจากแผ่นดินผืนพระสุธา ใส่บาตรสะพานบุญ รับอรุณสุโขทัย ให้ทุกรุ่งอรุณเป็นรุ่งอรุณแห่งความสุข เรื่อง ได้แล้วครับ หม้อจิ้มจุ่ม สวยมาก รอยยิ้มของชุมชน เที่ยวได้บุญ เที่ยวได้กิน เที่ยวได้ฟิน เที่ยวรับพลังบวก รับพลังจากธาตุดินที่จังหวัดสุโขทัย เที่ยวไทยรับพลังบวกที่สุโขทัยเฮ้